สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานโปร XSHOT นะครับ ก็เปิดโปรค่าย xpsx.blogspot.com นะครับ ถ้าเป็น Windows 7 ให้รันคลิกขวาแล้ว run as ด้วยนะครับ ถ้าเป็น Windows 7 นะครับ แต่ XP ไม่ต้อง run as นะครับ XP เข้าได้เลย อันนี้จะเป็นวิธีการใช้งาน อันนี้จะเป็นวิธีการถ้าเปิดโปรไม่ได้ก็ดูขั้นตอนนี้นะครับผม ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ กดเข้าสู่โปรแกรมนะครับ อันนี้คือโปรข้ามแพทนะครับผม นี่อันนี้ข้ามแพท สมมติคุณติดตั้งตัวเกมไว้อยู่ไดซีนะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปครับผมเมื่อถึงหน้าล็อกอินเราก็กดบายพาสนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ อันนี้จะมีโปรจอดำและจอไม่ดำนะครับ นี่นะครับ ถ้าฟังก์ชันโปรจอไม่ดำนี่ก็จะกดตอนหน้าล็อกอินครับผม อันนี้โปรจอดำ บางเครื่องมันอาจจะจอไม่ดำนะครับผม มันก็แล้วแต่นะครับกดปิดหลุด จากนั้นเข้าห้องเล่นครับผม มันแล้วแต่เครื่องนะครับ บางเครื่องอาจจะจอไม่ดำนะครับผม เราก็มาเลือกฟังก์ชันโปรที่เราจะใช้นะครับ สมมติผมมาใช้วิ่งไวแล้วกดวิ่งไว วิ่งไวก็จะเป็นออนนะครับผมก็มีหลายฟังก์ชันให้สมาชิกเลือกใช้กันนะครับผม ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณครับผม